สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม ถูกใจติดตามเพจ Facebook กันนะคะ ก็เดินเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า km-social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ เว็บไซต์ km-social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ km-social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ เพิ่มถูกใจติดตามเพจ Facebook นะคะ ในบริการตรงนี้ขอเลือกด้านบนสุดนะคะ มีอยู่หลายบริการค่ะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองค่ะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการคัดลอกกันมาเลยค่ะ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ใส่ไป 50 ค่ะ ในราคา 13 บาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ มาดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่ด้านนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่ ตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจติดตามเพจ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนให้เว็บไซต์ KM Social ช่วยเพื่อนๆได้เลยนะคะ เป็นตัวช่วยได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KM Social นะคะ